ณ อยุธยาคืนก่อนสงคราม สมเด็จพระนเรศวรทรงพระสุบิน ในความฝัน พระองค์ได้เห็นน้ำไหลฝ่ามาจากทิศตะวันตก ทรงได้ลุยน้ำที่เชี่ยวกราก ทันใดนั้น ก็มีจระเข้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาแล้วจู่โจมใส่พระองค์
อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นข้าจะฟันเจ้าด้วยพระแสงดาบจนดับสิ้น
พระองค์ ได้ฟันจระเข้ด้วยพระแสงดาบ จนจระเข้ได้ดับสิ้นลง หลังกำจัดจระเข้ได้แล้ว สายน้ำก็หดแห้งอย่างรวดเร็ว
นี่มันฝันบ้าอะไรเนี่ย ข้าต้องรีบไปบอกโหราแล้ว โหราเอ้ยโหราเอ้ย
อ้าวมีธุระอันใดหรือ
ข้าฝันว่า
อ๋อ ท่านนั้นเป็นสิ่งที่ดีหนาท่าน น้ำไหลฝ่านั้นคือกองทัพมอญ
แล้วจระเข้ล่ะ
จระเข้คือพระมหาอุปราชา การที่ท่านเฉือนจระเข้ได้นั้น แปลว่าท่านจะปลิดชีพของพระมหาอุปราชาได้สำเร็จ ซึ่งการทำศึกสงครามครั้งนี้จะยิ่งใหญ่จนเกิดเป็นยุทธหัตถี
แล้วกระแสน้ำที่ข้าฝ่าคืออะไร
การที่ท่านเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไปได้ ก็แปลว่าท่านจะสู้ข้าศึกจนแตกพ่าย ไม่มีใครหยุดท่านได้
หลังจากนั้นพระนเรศวรก็ได้คุยกับพระอนุชาว่า
จากการที่โหราทำนายอย่างนี้ ต้องมียุทธหัตถีเป็นแน่ ไปกันเถอะน้องพี่ ไปแต่งตัวให้สมยศถาบรรดาศักดิ์และศักดิ์ศรีของเรากัน
ขอรับท่านพี่
เจ้าดูสิน้องพี่ มีผู้คนมากมายที่พร้อมจะร่วมรบเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีและเอกราชไปพร้อมกับพวกเรา เดี๋ยวก่อน เราต้องดูฤกษ์รบก่อน
ข้าเห็นด้วยกับท่านพี่
ขณะนั้นก็ได้มองเห็นพระบรมสารีริกธาตุส่องแสงสุกใสขนาดเท่าผลส้มลอยมาทางทิศใต้และหมุนรอบกองทัพสามรอบ
เจ้าดูนั่นสิ พระบรมสารีริกธาตุที่ส่องสว่างนั่น ต้องเป็นลางบอกเหตุเป็นแน่
ข้าเห็นด้วยกับท่านพี่
ถ้าเช่นนั้นข้าขอให้การทัพครั้งนี้นำชัยและกอบกู้ศักดิ์ศรีของข้าด้วยเถิด
สองสามหนึ่งสองสาม แล้วกระแสน้ำที่ข้าฝากคืออะไรล่ะ
เนี่ยคืออะไรไอ้ควาย
เถียงกันที่อะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย